สวัสดีเพื่อนๆชาว Pokemon GO ทุกคนนะครับ อยู่กับผมโตริโนต้ากับการแข่งขัน Pokemon GO PVP Regional Championship กับทัวร์นาเมนต์ที่ลอสแองเจลิสครับ โดยจะเป็นรอบชิงชนะเลิศระหว่าง List to Occasion เจอกับ Ashadi Equation ครับ มาดู line up ของทั้งสองคนกันก่อน โดยเริ่มจาก List to Occasion ก็จะมี Lanturn จูก้อน แบ็กกี้ โคโนโยซารุ ชาโดไกก้า และฟูคูลินครับ ถัดไปมาดู line up ของ Ashadi Equation กันบ้างก็จะมีแอมูโด ยารุกิโมโนะ แลนเทิร์น ชาโดนามาซุน เคเซเลีย และชาโดไกก้าครับ สำหรับกติกาการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศจะใช้โหมด Great League ในการ battle และตัดสินกันแบบ Best of Five ถ้าหากใครเก็บ 3 เกมได้ก่อนจะเป็นฝ่ายชนะไปครับ เอาละครับ ตอนนี้สัญญาณเกมแรกมาแล้ว เราไปดูพร้อมกันเลยครับ ลีดส่งมาเป็นชาโดไกก้าเจอกับเคเซเลีย โปเกมอน 2 ตัวนี้เจอกันถ้าสู้กันแบบไม่ใช้โล่ค่อนข้างสูสีเลยครับ ขึ้นอยู่กับ IV ของทั้ง 2 ตัว แต่ถ้าเปิดโล่แลกกันชาโดไกก้าจะได้เปรียบทันทีครับ แล้วกดพร้อมกันเป็นชาโดไกก้าที่ชนะ CMP ได้ปล่อยท่าขุดรูก่อน โดนไปเกือบครึ่งหลอด แล้วสวนได้ท่ามูนฟอร์ โดนไปเลือดเหลือง ตัวหนึ่งก็รวดเร็วปราดเปรียว ส่วนอีกตัวหนึ่งก็ถึกทนครับ ตีสะสมเอจี้ให้ได้เยอะๆ กดท่าปมหญ้า ตัดสินใจกดใช้โล่กันไปก่อน แล้วดูครับไม่ลนตีฟาร์มเอจี้ต่อ กดท่าขุดรู อาชาดี้ปล่อยให้เคเซเลีย KO ไป ตัวถัดไปส่งแลนเทิร์นลงมา ตีสะสมเอจี้ แล้วหลอกปล่อยท่าคมมีดบูมแมลงครับ อาชาดี้ไม่แน่ใจต้องจ่ายโล่กันเอาไว้ ตีแล้วกดท่าขุดรู จะเป็นท่าโจมตี super effect ครับ ยอมจ่ายโล่สุดท้ายไป List to Occasion เห็นแบบนั้นเดินเกมสวิตช์ส่งแบ็กกี้ลงมา เป็นแบ็กกี้ที่ใช้ท่าความมืดทั้งสองท่าเลยครับ เปิดก่อนด้วยท่า 100,000 โวลต์ ลดเลือดไปก่อน ตีสะสมเอจี้ กด 100,000 โวลต์อีกครั้ง โดนไปเลือดเหลือง สวนด้วยท่าคลื่นชั่วร้าย โดนไปเลือดเหลืองเหมือนกัน กดคลื่นชั่วร้ายอีกครั้ง โดนไปเลือดแดง และ sweep ส่งชาโดนามาซุนลงมา ตีสะสมเอจี้ กดท่าคลื่นชั่วร้าย โดนไปเกือบครึ่งหลอด เป็นโปเกมอนที่จะชะล่าใจไม่ได้ครับสำหรับแบ็กกี้ ได้จังหวะและ sweep ส่งชาโดไกก้าลงมา อาชาดี้ต้องกดท่าระเบิดโคลนไปก่อนครับ KO ไปครับชาโดไกก้า ตัวถัดไปส่งแลนเทิร์นลงมา เจอดักด้วยท่าระเบิดโคลน จะเป็นท่าโจมตี super effect ครับ โดนไปครึ่งหลอด ตีสะสมเอจี้ เจอระเบิดโคลนอีกครั้ง ต้องจ่ายโล่สุดท้ายไปครับ สวนด้วยท่าโต้คลื่น จะ KO เลยหรือเปล่าครับ โดนไปยังไม่ KO แล้ว sweep ส่งแลนเทิร์นลงมา ทางด้านอาชาดี้แม้จะมี Energy เยอะกว่า แต่เลือดก็ low มากๆแล้วครับ กดท่า 100,000 โวลต์ทิ้งท้าย KO ไปครับ เหลือตัวสุดท้ายส่งแบ็กกี้ลงมา แล้วกดท่าหลอกลวง โดน KO ไปครับ เหลือตัวสุดท้ายเหมือนกัน แต่ไม่ไหวครับ แล้วเป็น List to Occasion เก็บเกมแรกขึ้นนำไปก่อน 1-0 เกม เป็นเกมที่สูสีมากๆเลยครับ draft ทีมโปเกมอนมาได้ดีทั้งคู่ แต่เป็น List to Occasion ที่เก่าเกมและผิดพลาดน้อยกว่าทำให้เก็บชัยชนะมาได้ มาครับต่อกันเกมที่ 2 lead ส่งมาเป็นแบ็กกี้เจอกับชาโดไกก้าโปเกมอน 2 ตัวนี้เจอกันแบ็กกี้ได้เปรียบ แต่อาชาดี้ยังไม่เปิด Safe Switch เลือกที่จะเดินเกมสู้ครับ ตีเกมเอจี้ ตีเกมเอจี้ ได้เปิดก่อนด้วยท่าขุดรู โดนลดเลือดไปก่อน แล้วสวนด้วยท่าหลอกลวง แต่เจอ catch ด้วยการเอาแลนเทิร์นมารับท่าไว้ได้ครับ ตัดท่าไปก่อน แล้วเคาน์เตอร์ด้วยแลนเทิร์นเหมือนกัน ตีสะสม Energy ด้วยความที่ส่งลงมาก่อนทำให้สามารถไล่ Energy ได้ไวกว่าครับ ใช้ท่า 100,000 โวลต์โดนไปเลือดเหลือง ตีสะสม Energy กดท่า 100,000 โวลต์เหมือนกันอาชาดี้กดใช้โล่กันเอาไว้ ตีสะสม Energy สวนได้ท่า 100,000 โวลต์ แล้วต้องการจะยื้อครับ กดใช้โล่กันเอาไว้ มาครับจะเลือกเล่นกันยังไง ตีเก็บเอจี้ กดท่า 100,000 โวลต์ รอบนี้อาชาดี้ปล่อยครับ แลนเทิร์น KO ไป ตัวถัดไปของอาชาดี้รอเวลา ส่งยารุกิโมโนะลงมา ตีฟาร์เมจี้ เจอท่าโต้คลื่นทิ้งท้าย โดนไป แล้ว List to Occasion ไม่ยอมให้ฟาร์เมจี้ครับ สวิปส่งชาโดไกก้าลงมา เจอเปิดด้วยท่าทิ้งตัวทับ โดนไป แล้วเคาน์เตอร์ด้วยชาโดไกก้าเหมือนกัน ตีสะสมเมจี้ เป็นชาโดไกก้าของ List to Occasion ได้เปิดก่อนได้ท่าคมมีดบูมแมลง อาชาดี้ตัดสินใจจ่ายโล่สุดท้ายไป ตีสะสมเมจี้ให้ได้เยอะๆแล้วกดท่าคมมีดบูมแมลง ต้องจ่ายโล่สุดท้ายไปเหมือนกันครับ โล่หมดทั้งคู่แล้วครับตอนนี้ สวนได้ท่าคมมีดบูมแมลง โดนไปเลือดแดง ตีเก็บเมจี้ต่อครับ กดท่าคมมีดบูมแมลง KO ไปครับ ตัวถัดไปส่งแบ็กกี้ลงมา ตีสะสมเมจี้ กดท่าขุดรูทิ้งท้าย แต่เจอแคสส่งแลนเทิร์นมารับท่าไว้ได้ครับ เรียกได้ว่าเป็นจังหวะนรกที่ชาโดไกก้าเลือดเหลือน้อยมากๆ ประกอบกับการติด delay ทำให้ไม่สามารถ swift ยารุกิโมโนะลงมา เลยจำเป็นต้องปล่อยท่าไปครับ กดท่าหลอกลวง โดนไปเลือดแดง แล้วกดหลอกลวงอีกครั้ง KO ไปครับ เหลือตัวสุดท้ายเรียบร้อย และเป็น List to Occasion เก็บเกมที่ 2 ขึ้นนำไป 2-0 เกม ยังคงเล่นได้นิ่งมากๆเลยครับสำหรับ List to Occasion แม้จะโดนอาชาดี้แคสตัดท่าชาร์จไปก่อน แต่ก็สามารถตั้งสติประคองเกมจนกลับมาได้เปรียบครับ มาครับต่อกันเกมที่ 3ส่งลีดมาเป็นโคโนโยซารุเจอกับชาโดนามาซุน โปเกมอน 2 ตัวนี้เจอกันถ้าสู้กันแบบไม่ใช้โล่ชาโดนามาซุนได้เปรียบ แต่ถ้าสู้กันแบบเปิดโล่แลกกันโคโนโยซารุจะได้เปรียบครับ แล้วได้เปิดก่อนในท่า Night Slash โดนไปเลือดเหลือง สวนด้วยท่าน้ำร้อน ท่านี้นอกจากรุนแรงแล้วยังมีโอกาสสร้าง debuff ลดพลังโจมตี1 step ครับ Risk to Occasion ไม่เสี่ยงกดใช้โล่กันเอาไว้ เมื่ออาชาดี้เห็นแบบนั้นเดินเกม sweep ส่งแลนเทิร์นลงมา ตีสะสมเอจี้ ได้ท่า Shadow Ball แล้วค่อยเคาน์เตอร์ด้วยแบ็กกี้ครับ เจอดักด้วยท่า 100,000 โวลต์ ลดเลือดไปก่อน ตีสะสมเอจี้ กดท่าคลื่นชั่วร้าย โดนไปเลือดเหลือง ตีสะสมเอจี้ กดท่า 100,000 โวลต์เป็นโปเกมอนที่ถึกทนเลยครับสำหรับแบ็กกี้ รับ damage ได้ดีมากๆ โดนไปเลือดเหลืองเหมือนกัน ตีฟาร์เมจี้ สวนได้ท่าคลื่นชั่วร้ายอีกรอบครับ แล้วไม่ใช้โล่แบบนี้ โดนไปแต่ยังไม่ KO แต่ไปลังเลระหว่างจะ sweep ตัวหรือจะปล่อยท่าครับ กลายเป็น KO เฉยเลยครับแลนเทิร์นเสียหายหนักเลยครับอาชาดี้ ตัวถัดไปส่งแอร์มุโดะลงมา เจอทักทายก่อนด้วยท่าคลื่นชั่วร้าย โดนลดเลือดไปก่อน แล้วต่อ combo ด้วยท่า Night Slash ครับ แล้วกลัวว่าจะเป็นท่า Shadow Ball จ่ายโล่กันเอาไว้ ตีสะสมเอจี้ หลอกปล่อยท่า Night Slash อีกครั้ง จะหลงกลอีกหรือเปล่าครับ แล้วจ่ายโล่สุดท้ายไปแบบนี้เข้าทาง Risk to Occasion เลยครับ สวนด้วยท่า God Burst จะเป็นท่าโจมตี Super Effect ครับ Risk to Occasion จ่ายโล่สุดท้ายไป แล้ว sweep ส่งชาโดนามาซุนลงมา จังหวะนี้ตีสะสมเอจี้ แล้วกดท่าพร้อมกัน แต่เป็นโคโนโยซารุที่ชนะ CMP ได้ปล่อยท่า Shadow Ball ก่อน KO ไปครับชาโดนามาซุน ตัวถัดไปของอาชาดี้ส่งแอร์มูโดะลงมา พยายามที่จะฟาร์มเอจี้ครับ แต่เจอ Night Slash ทิ้งท้าย เรียบร้อย แบบนี้ทำให้แชมเปี้ยนโปเกมอนโก Regional Championship ที่ลอสแองเจลิสได้แก่ Risk to Occasion ครับ ยังคงเป็นเทรนเนอร์ที่มีประสบการณ์ล้นเหลือครับ ทัวร์นาเมนต์นี้เล่นได้เก๋าเก มากๆ และการเลือกท่าชาร์จของแบ็กกี้เป็นท่าโจมตีความมืดทั้งสองท่า แสดงว่ามีการทำการบ้านมาอย่างดีแล้วครับ ว่าจะใช้แบ็กกี้เล่นกับแผนไหน เพราะถ้าหากไปเจอกับเทรนเนอร์ที่มีโปเกมอน Fairy เข้าแบ็กกี้กับท่าชาร์จแบบนี้ถือว่าเสี่ยงมากๆเลยครับ ต้องยอมใจแกจริงๆครับ โดยท่าคลื่นชั่วร้ายนั้น นอกจากจะใช้ Energy น้อยกว่าท่าสุดยอดไม้ตายแล้ว ยังทำ damage ได้ดีกว่าด้วยครับ สุดท้ายนี้ยังไงก็ขอยินดีกับแชมป์ด้วยครับ และถ้าหากเพื่อนๆชื่นชอบคอนเทนต์การแข่งขัน Pokemon Go PVP แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้โชคดี เจอโปเกมอน shiny นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จับมาจับมาจับโปเกมอน จับมาจับมาจับโปเกมอน สร้างปาร์ตี้รวมตี raid boss สร้างปาร์ตี้รวมตี raid boss จับกลุ่มกันแล้ว PVP จับกลุ่มกันแล้ว